เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 9 <coughs> ข้อ 6 ถึง 29 เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายพึงทราบเถิดว่า ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงประทานแผ่นดินนี้ให้ท่านยึดครองนั้น มิใช่เพราะความชอบธรรมของท่าน เพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นชนชาติที่ดื้อดึง จงจำไว้และอย่าลืมว่าพวกท่านได้กระทำให้พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านพิโรธ ในถิ่นทุรกันดาร ตั้งแต่วันที่ท่านออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ กระทั่งท่านมาถึงที่นี่ ท่านมักกบฏต่อพระเจ้าอยู่ แม้ว่าที่โฮเรบท่านก็กระทำให้พระเจ้าทรงพิโรธ และพระเจ้าก็ทรงกริ้วมากถึงกับจะทำลายท่านทั้งหลายเสีย เมื่อข้าพเจ้าขึ้นไป บนภูเขาเพื่อจะรับศิลาจารึก เป็นศิลาพันธสัญญา ซึ่งพระเจ้ากระทำไว้กับท่าน ข้าพเจ้าอยู่บนภูเขา40วัน40คืน ข้าพเจ้าไม่ได้รับประทานอาหารหรือดื่มน้ำ และพระเจ้าได้ประทานศิลาจารึก2แผ่นที่พระองค์ทรงจารึกเองด้วยนิ้วพระหัตถ์ให้แก่ข้าพเจ้า บนศิลานั้นมีพระวจนะทั้งสิ้นซึ่งพระเจ้าได้ตรัสกับท่านทั้งหลายบนภูเขา จากท่ามกลางเพลิงในวันที่ประชุมกันอยู่ เมื่อสิ้น40วัน40คืนแล้ว พระเจ้าประทานศิลา2แผ่นเป็นพันธสัญญาเป็นศิลาพันธสัญญา แล้วพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงลุกขึ้นลงไปจากที่นี่เถิด เพราะชนชาติของเจ้าซึ่งเจ้านำออกมาจากอียิปต์ ได้หลงกระทำผิด เขาได้หันเสียจากทางซึ่งเราบัญชาเขาไว้นั้นอย่างรวดเร็ว เขาได้หล่อรูปเคารพไว้สำหรับตัวเขาทั้งหลาย ยิ่งกว่านั้นอีกพระเจ้ายังตรัสกับข้าพเจ้าว่า เราได้เห็นชนชาตินี้แล้วและดูเถิด เขาทั้งหลายเป็นชนชาติที่ดื้อ ขออย่าทักท้วงเราให้เราทำลายเขา และลบชื่อของเขาเสียจากใต้ฟ้า และเราจะตั้งเจ้าให้เป็นประชาชาติที่มีกำลังกว่าและใหญ่กว่าเขา <coughs> ข้าพเจ้าจึงกลับลงมาจากภูเขา และภูเขานั้นก็มีเพลิงลุกอยู่ และศิลาพันธสัญญา2แผ่นนั้นก็อยู่ในมือทั้งสองของข้าพเจ้า ดูเถิดเมื่อข้าพเจ้ามองดู ก็แลเห็นท่านทั้งหลายกระทำบาปต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายแล้ว ท่านทั้งหลายได้หล่อรูปลูกวัวไว้สำหรับท่าน ท่านได้ค้นจากพระมรรคาซึ่งพระเจ้าได้บัญชาแก่ท่านอย่างรวดเร็ว ข้าพเจ้าจึงยกศิลาทั้งสองแผ่นเหวี่ยงเสียจากมือทั้งสองของข้าพเจ้า และทำให้ศิลานั้นแตก ศิลาทำศิลาให้แตกต่อหน้าต่อตาของท่านทั้งหลาย แล้วข้าพเจ้าก็กราบ ลงต่อพระพักตร์ต่อพระเจ้าอย่างครั้งก่อน 40 วัน 40 คืนไม่ได้รับประทานอาหารหรือดื่มน้ำ เพราะบาปที่ท่านทั้งหลายได้กระทำเป็นเหตุ คือได้กระทำความชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้า กระทำให้พระองค์ทรงพิโรธ เพราะข้าพเจ้ากลัว พระพิโรธและความไม่พอพระทัยอย่างรุนแรง ซึ่งพระเจ้าทรงมีต่อท่าน พระองค์ก็จะทรงทำลายท่านอยู่แล้ว แต่พระเจ้าทรงฟังข้าพเจ้าในครั้งนั้นด้วย พระเจ้าทรงพิโรธต่ออาโรนมาก จะทำลายเขาอยู่แล้ว ในครั้งนั้นข้าพเจ้าก็อธิษฐานเผื่ออาโรนด้วย แล้วข้าพเจ้าจึงเอาสิ่งที่บาปหนานั้น คือรูปลูกวัวซึ่งท่านทั้งหลายสร้างขึ้นนั้น เผาเสียด้วยไฟแล้วทุบ แล้วบดให้เป็นผงละเอียดอย่างกับฝุ่น แล้วข้าพเจ้าก็โยนผงนั้นลงไปในลำธาร ซึ่งไหลลงมาจากภูเขา ท่านทั้งหลายได้กระทำให้พระเจ้าทรงพิโรธที่ทาเบรา และที่มัสสา และที่ขิบโรธหัตถาอารา และเมื่อพระเจ้าทรงใช้ท่านไปจากคาเดชบาเนียกล่าวว่าตรัสว่า จงขึ้นไปยึดครองแผ่นดินนั้น ซึ่งเราได้ให้แก่เจ้า และท่านก็กบฏต่อพระบัญญัติของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน <coughs> ไม่ยอมเชื่อฟังหรือประพฤติตามพระสุรเสียงของพระองค์ ท่านทั้งหลายเป็นคนกบฏต่อพระเจ้าเสมอตั้งแต่วัน ที่ข้าพเจ้ารู้จักท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าจึงกราบลงต่อพระเจ้า40 วัน 40 คืนนี้ เพราะพระเจ้าได้ตรัสว่าจะทำลายท่านทั้งหลายเสีย ข้าพเจ้าได้อธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเยโฮวาห์เจ้า ขออย่าทรงทำลายประชากรของพระองค์และมรดกของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงไถ่เขาทั้งหลาย มาด้วยความใหญ่ยิ่งใหญ่ และเป็นคนที่พระองค์ทรง นำออกมาจากอียิปต์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ ขอทรงระลึกถึงบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ถึงอับราฮัมอิสอัคและยาโคบ ขออย่าทรงใส่พระทัยในความดื้อดึงความชั่วร้ายหรือบาปของชนชาตินี้ กลัวว่าชาวแผ่นดินซึ่งพระองค์ทรงพาข้าพเจ้าทั้งหลาย จากมานั้น จะว่าเพราะพระเจ้าไม่สามารถจะพาเขาทั้งหลายเข้าไปในแผ่นดิน ซึ่งพระองค์ทรงสัญญากับเขาไว้ และเพราะว่าพระองค์ทรงเกลียดชังเขา พระองค์จึงทรงพาเขาออกมาฆ่าเสียในถิ่นทุรกันดาร เพราะว่าเขาทั้งหลายเป็นประชากรของพระองค์ และเป็นมรดกของพระองค์ ซึ่งพระองค์ทรงนำเขาออกมาด้วยเดชานุภาพ ยิ่งใหญ่ และด้วยพระกรที่เหยียดออกของพระองค์ แมน นะครับบทเรียนวันนี้นะก็ เดี๋ยวเอาเรื่องที่พี่จอนนี่พูดก่อนนะครับเพราะว่า อันนี้นกไม่ได้จากการที่ตอนที่อ่านด้วยกันนะแต่ว่าที่พี่จอนนี่พูดคำพูดคำหนึ่งนะ คือมันเป็นคำพูดที่ นกได้รับมาเมื่อวานเหมือนกันนะจากการอ่านบทความหนึ่งนะคำพูดที่บอกว่า คือถ้าเราจะทำอะไร ต้องทำให้ดีที่สุด ถ้าไม่อย่างนั้น ที่พี่จอนนี่บอกผมก็ไม่ทำเลยนะ ถ้าเราไม่ทำก็คือไม่ทำแต่ถ้าเราตัดสินใจว่าจะทำแล้ว ให้เราทำให้ดีที่สุด อันนี้เป็นข้อคิดที่เหมือนพระเจ้าสอนใจเมื่อวานจากการอ่าน บทความนะในบทความของ เพจวิเคราะห์บอลจริงจังนะที่เขาเขียนถึง เรื่องทีม e-sport ของบุรีรัมย์นะครับที่ไป คว้าแชมป์โลก ROV มาได้ นะครับก็มีการคือเขียนยาวเลยน่าสนใจนะอ่านสนุกอยู่แต่ว่า ได้ข้อคิดเลยว่า ไอทีม e-sport เนี่ย คือลูกชายของคุณเนวินชิดชอบเนี่ยคือมีไอเดียแล้วก็คิดที่จะเริ่มทำนะแล้วก็ แรกเริ่มเมื่อเขาไปคุยกับพ่อคือคุณเนวินเนี่ย เนวินไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าคือก็เป็นคนยุคเก่านะก็ไม่เห็นว่าเอ๊ะ ไอกีฬาไอแบบนี้มันจะทำรายได้มันจะดีอะไรยังไงนะ แต่ว่าต่อมาก็มีเหมือนผู้จัดการมีคนหนึ่งเนี่ยที่เขาไปช่วยคุยช่วยอธิบายนะ เนวินก็เลยอ่ะ เห็นตกลงว่าถ้าจะทำเนี่ยเขาก็คุยกับลูกชายบอกว่า ถ้าจะทำแล้วก็ ต้องทำให้ดีที่สุดนะเขาก็คุยกับลูกชายว่าถ้าจะทำก็ทำให้เต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวคือทางบุรีรัมย์เนี่ยก็จะ support เต็มที่นะในการเฟ้นในการอะไรโดยที่เหมือนกับว่า นับจากวันแรกเริ่มที่คุยกันปี 2018 มั้งแล้วก็วางเป้าหมายใหญ่กันเลยว่าถ้าจะทำแล้วทำให้ดีที่สุดโดยวางเป้าไว้ว่าปี 2021 เนี่ย จะต้องได้แชมป์โลกนะแล้วก็ นั่นคือสิ่งที่นกได้รับนะ วันนี้นกก็เลยได้ข้อคิดเหมือนที่พี่จอนนี่พูดเลย วันนี้ถ้าเรา อยากแค่ว่าเราอยากจะทำนะเอ้ยเห็นเขาทำกันหรือว่ารู้สึกว่าทำแล้วมันดีเราก็เลยทำ แต่ถ้าเราทำแล้วเราไม่ ตั้งใจที่จะทำมันให้ดีเนี่ย ผลมันก็ไม่ดีหรอกนะ ถึงคนอื่นจะทำแล้วมันดีนะแต่ถ้าเราทำแล้วเรา ไม่ได้ใส่ใจที่จะตั้งไม่ได้มีความเป้าหมายตั้งแต่แรกว่าเราจะทำให้ดีเนี่ย ผลลัพธ์มันก็ไม่มีทางที่จะออกมาดีได้นะเพราะฉะนั้นถึงเราจะทำอะไรที่อยู่ในเทรนด์ แต่ทำแล้วมันก็คงไม่ออกมาดีเหมือนคนอื่นเพราะคนอื่นเหมือนก็คงทำเหมือนกันนะแต่วันนี้ต่อให้เราทำอะไรนะ ที่มันไม่ได้อยู่ในเทรนด์นะแต่ถ้าเราตั้งใจทำอย่างดีมันก็ออกมาดีเหมือนงานรับใช้ก็เหมือนกันที่พี่จอนนี่พูดในมุมมองของงานรับใช้ ที่ว่าถ้าเราจะทำแล้วเนี่ย เราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะถ้าไม่งั้นเราก็ไม่ต้องทำหรอกนะจริงๆเพราะว่า แมรี่เองมีความเข้าใจอย่างหนึ่งตั้งนานแล้วนะ ว่า วันนี้ ความโปรดปรานของพระเจ้าที่จะมีในชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำอะไรนะ เพราะฉะนั้นเหมือน ถึงเราจะไม่ทำอะไรถึงเราจะไม่รับใช้เนี่ยความโปรดปรานของพระเจ้าก็อยู่กับเราตั้งแต่แรกแล้ว แต่วันนี้ถ้าพระเจ้าเร้าใจหรือเรามีใจที่อยากจะทำอะไรเนี่ย ก็ให้เราทำให้เต็มที่นะเพราะถ้าเราทำแล้วเราทำแบบครึ่งๆกลางๆทำแบบไม่มีหัวใจลงไปเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากที่สิ่งที่เราทำนั้นมันจะเป็นที่พอพระทัยหรือเป็นน้ำพระทัยสูงสุดของพระเจ้าจริงๆแล้วก็หรือว่าบางทีทำไปแล้วอาจจะไม่ได้เกิดผลดีด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นได้บทเรียนที่หนึ่งนะในเรื่องวันนี้ว่าถ้าเราจะทำอะไร ทำให้เต็มที่ตั้งใจที่จะทำอย่างดีนะครับนะแล้วก็มาบทเรียนในเรื่องของ อิสราเอลวันนี้ <coughs> นะพี่น้องเราอ่านเราเห็นถึงการ ล้มเหลวของการ ดื้อดึงของชนชาติอิสราเอล ซึ่งพี่น้องก็แบ่งปันกันมาในมุมของความ พระเมตตาคุณของพระเจ้าจริงๆนะ ที่พระองค์มีให้ จริงๆนะเราแต่ว่าส่วนหนึ่งเราเห็นว่า คนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญคือขาดไม่ได้เลยคือโมเสส ที่คอยอธิษฐานวิงวอนร้องทูลต่อพระเจ้านะ ซึ่ง ทำนองเดียวกัน วันนี้เราที่เราต้องตระหนักว่าเราอยู่ในพระมหากรุณาคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจริงๆ เพราะเรามีมหาปุโรหิต เรามีพระเจ้าพระสหายนิรันดร์ พระเยซูคริสต์ที่คอยอธิษฐานวิงวอน อยู่ต่อพระบิดาเพื่อเราทั้งหลายอยู่ นะครับวันนี้มันโมเสสที่เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเนี่ย คอยอธิษฐานคร่ำครวญอธิษฐานกับพระเจ้า พระองค์ยังทรงโปรดฟัง วันนี้พระคริสต์ที่คอยอธิษฐานเพื่อเราทั้งหลายอยู่ พระบิดาจะไม่ทรงฟังเลย นะครับด้วยเหตุนี้เราทั้งหลายจึงอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้า อย่างสมบูรณ์จริงๆนะที่เราต้องมั่นใจและเราต้องตระหนักนะครับว่า พระคุณของพระเจ้านั้นเพียงพอนะครับในชีวิตของเราทั้งหลาย แล้วก็อีกบทเรียนหนึ่งที่ได้นะ ในเรื่องของการอธิษฐาน นะ ถ้าเราเคยอ่านพระคัมภีร์ตอนอื่นนะเราก็คงจะแค่รู้ว่า ในอพยพบอกว่าพออิสราเอลทำบาปพระเจ้าจะลงโทษเขาโมเสสก็เลยอธิษฐานนะก็คำอธิษฐานที่ยาวเหมือนกันนะยาวกันเป็นหน้าเลย แล้วพระเจ้าทรงฟังพระเจ้าทรงกลับพระทัย แต่ ในบทเหล่านั้นก็จะไม่ได้บอกเวลานะว่าโมเสสอธิษฐานแค่ไหน นะแน่นอนมีการพูดถึงการขึ้นไปเฝ้าพระเจ้า40วัน40คืน แต่ไม่ได้มีการระบุถึงตอนนี้ว่า เป็นการที่เขา ได้อดอาหารกันถึง40วัน40คืนด้วย อดทั้งอาหารและน้ำ เพื่อ การให้อภัยเพื่อการยกโทษ นะทำให้เราเห็นภาพว่า <coughs> เนี่ย <coughs> มันคือหัวใจมันคือภาพหนึ่งที่บอกว่าไอ้ที่เวเนก้าบอกว่าโมเสสได้แบบไปอยู่คือเฝ้าพระเจ้าถึง80วัน80คืนนะเพราะว่าไปทำศิลานี่40วัน40คืนนะแล้วก็ไอ้อดอาหารนี่อีก40วัน40คืนไม่รู้เหตุการณ์เดียวกันไหมแต่ดูแล้วเหมือนมันน่าจะไม่เหมือนกันนะหรืออาจจะมีการซ้อนเหลื่อมกัน แต่สิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์ตอนนี้เขียนไว้ก็คือการที่ โมเสส ยอมอดอาหารอธิษฐานถึง40วัน40คืนเพื่อชนชาติที่ มักกบฏ เพื่อชนชาติ ที่ยังไงดีที่แบบว่า ปกติเดินกันมาด้วยกันเนี่ยคอยต่อสู้โมเสสตลอดนะคอยว่าโมเสสตลอดคอยกล่าวหาคอยกล่าวโทษโมเสสตลอดว่าพาเขาออกมาตายว่าพาเขามาลำบากอะไรเนี่ย นะ แต่ โมเสสมีหัวใจที่ดีมากเลยนั่นคือหัวใจแห่งความรัก ที่เราต้องมีเวลาที่เราจะอธิษฐานให้ใคร นะ ถ้าเราไม่มีความรักเราจะมานั่งอธิษฐานให้ใครสักคนได้ นานขนาด40วัน40คืนรวมถึงการที่เราจะยอมอดอาหารเพื่อเขาไหม นะ ถ้าเราแค่แบบอธิษฐานให้พอเป็นพิธีอ่ะ เราคงไม่มานั่งอดอาหารหรอกนะแต่วันนี้เพราะความรักเลยแหละ ทำให้ มันแสดงออกไปเป็นการกระทำที่ยอมที่จะจ่ายราคาที่ยอมที่จะเหยียดออกที่ยอมที่จะ อดอาหารอดข้าวอดน้ำเพื่อคนเหล่านั้น แล้วก็อีกภาพหนึ่งที่เราเห็นว่า ในบทก่อนหน้านี้ในอพยพในอะไรที่พูดถึงแค่ว่าโมเสสอธิษฐานเราอาจจะนึกถึงแค่ว่าโอ้พอเกิดเหตุการณ์แล้วเราก็คุกเข่าลงอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็เปลี่ยนพระทัยจบ มันดูง่ายนะ แต่พอมาอ่านจริงๆในรายละเอียด ไม่ใช่เลยนะ มันต้องใช้เวลา ถึง40วัน40คืนไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งนี้ครั้งเดียว นะในเหตุการณ์ครั้งอื่นก็ใช้เวลาถึง40วัน40คืน นะเป็นข้อคิดให้กับเราว่า ไม่ใช่ว่าเราอธิษฐานปุ๊บ เฮ้ยพระเจ้าไม่ตอบจบพอแล้วนะ การภาพในตอนนี้ทำให้เราเห็นว่า คำว่าอธิษฐานมันมี ช่องว่างของช่วงระยะเวลาที่เราต้องใส่ลงไปด้วย นะมันมีภาพของความสม่ำเสมอมันมีภาพของความไม่ย่อท้อใส่ลงไปด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราอธิษฐานแล้วเราพูดแล้วเสร็จจบนะ โมเสสใช้เวลาถึง40วัน40คืนอธิษฐานในเรื่องนี้เรื่องเดียว นะ แล้วพระเจ้าทรงฟังเพราะฉะนั้นวันนี้ อะไรก็ตามที่เราอธิษฐานอยู่ นะอย่าคิดว่าเฮ้ยเราพูดแล้วจบนะ มันต้องทำอย่างสม่ำเสมอ มันต้องทำ จนกว่าเราจะเห็นผลลัพธ์ จนกว่าจะเห็นคำตอบชัดเจนว่าอ่ะได้หรือไม่ได้นะข้าพเจ้าบอกว่าแมวแล้วเราทำลายชนชาตินี้แล้วการทำลายของพระองค์มาจนหมดไม่เหลือ นะเวลานั้นโมเสสก็คงจะโอเคถึงหยุดอธิษฐานได้แล้วนะเพราะว่า ไม่เหลือแล้ว แต่ถ้ายังมีคนเหลืออยู่แม้ในระหว่างนั้นยังมีการทำลายอยู่เขาเชื่อว่าโมเสสก็จะอธิษฐานต่อไป เป็นภาพเหมือนกับกษัตริย์ดาวิด ที่อธิษฐาน ในตอนที่เขาทำบาปเรื่องบัตเชบา แล้วพระเจ้าบอกว่าจะ ประหารชีวิตลูกของเขาที่เกิดจากบัตเชบาคนนี้เสีย ดาวิดก็อดอาหารนุ่งห่มผ้ากระสอบ จนกระทั่งจนถึงวินาทีสุดท้ายที่รู้ว่าพระเจ้าไม่ตอบแล้ว นะพอ พระเจ้าให้เสียชีวิตลงจริงๆก็คือจบหมดเลิกอธิษฐานนะ วันนี้การอธิษฐาน เราต้องปล้ำสู้เราต้องยืนหยัด นะจนกว่าเราจะเห็นว่า พระเจ้าตอบ หรือเราจะเห็นน้ำพระทัยพระเจ้าชัดเจนว่าไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าและพระเจ้าปิดประตูไปเรียบร้อยถ้าประตูยังไม่ปิด อย่าย่อท้อในการอธิษฐาน เอเมนไหมครับ